รู้ไหมว่าทะเลอ่ะไม่ได้มีแค่คลื่นซัดสาด แต่ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเจ๋งๆ ซ่อนอยู่อีกเพียบเลยนะ หนึ่งในนั้นคือ bioluminescence หรือปรากฏการณ์ทะเลเรืองแสง ที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ปล่อยแสงออกมาตอนกลางคืน เหมือนดาวล้านดวงอยู่ใต้น้ำเลยล่ะ เคยเห็นภาพทะเลเป็นสีแดงเลือดไหม นั่นคือปรากฏการณ์ขี้ปลาวาฬหรือ Red Tide เกิดจากการบลูมของแพลงก์ตอนบางชนิด ที่ปล่อยสารพิษออกมาทำให้สัตว์ทะเลตายได้ด้วยนะ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แล้วรู้ไหมว่าใต้น้ำก็มีภูเขาไฟระเบิดได้เหมือนกัน การปะทุใต้น้ำนี่รุนแรงมาก สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ระบบนิเวศอย่างใหญ่หลวงเลย เพื่อน โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย เห็นไหมล่ะ ทะเลนี่ลึกลับซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย ปรากฏการณ์ธรรมชาติในมหาสมุทรเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่าโลกเรายังมีความลับอีกมากมาย รอให้เราค้นพบ ดังนั้นอย่าลืมใส่ใจและรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลกันด้วยนะ